หลอดเลือดมันแข็งแล้วหัวใจก็จะทำงานหนักมากขึ้นเพื่อที่จะบีบไล่เลือดใช่ไหมเพราะปกติเวลาหัวใจเราบีบตัวเนี่ยหลอดเลือดมันก็ต้องขยายแล้วบีบช่วยหัวใจบีบไล่เลือดเนี่ยถ้าเกิดว่าหลอดเลือดมันแข็งปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้หัวใจทำงานหนักก็จะเสี่ยงต่อโรคหัวใจหลายๆอย่างพวกนี้ทำให้ความยืดหยุ่นหลอดเลือดเสียมีผลในเรื่องของการตีบของหลอดเลือดด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะสามารถที่จะบอกได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีภาวะการอักเสบของหลอดเลือดเรื้อรัง สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพในวัย สี่สิบ อัพกันบ้างนอกจากเรื่องของการเจาะเลือดแล้วเนี่ยมันควรจะตรวจอะไรบ้างการตรวจสุขภาพประจำปีนะตรวจเลือดแล้วอันนี้เราเว้นไปก่อนมันก็จะมีเรื่องของการตรวจปัสสาวะแล้วก็จะมีเรื่องของพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่วันนี้เราจะคุยกันนะเพราะว่าหลายๆคนก็จะรู้จักแต่อะไรอะเอ็กซเรย์ซึ่งเอ็กซเรย์ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะได้ก็คือ อี เค จี ส่วนใหญ่ออกมาก็เราจะได้ตัวภาษาอังกฤษอยู่สามตัวตัว ดับเบิลยู เอ็น แอล นะคะอันนี้แปลว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติที่จะอยากให้ทุกคนไปตรวจเลยก็คือการตรวจวัดในเรื่องของหนึ่งนะความหนาแน่นมวลกระดูกนะอันนี้มันตรวจโดยใช้เขาเรียกว่า DEXA scan นะตัวนี้มันจะดูได้ว่ากระดูกของเราเนี่ยมันมีความปกติความบางหรือกระดูกพรุนนะมันจะวัดเป็นช่วงได้เลยซึ่งเขาก็จะวัดกันอยู่ สองสาม จุดนะคะจุดที่วัดแน่ๆก็คือวัดจากตรงกระดูกสันหลังวัดจากกระดูกข้อสะโพกนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตรงกระดูกบริเวณข้อมือด้านซ้ายนะอันที่สองคือตรวจเรื่องของตับก็คือตรวจอะไรตรวจไฟโบสแกนก็คือเป็นการวัดในเรื่องของพังผืดไขมันเกาะตับข้อสามก็คืออัลตราซาวด์เขาก็จะมีโปรแกรมการตรวจแบบช่วงบนกับช่วงล่างถ้าจะให้ดีให้เลือกแบบนี้นะ whole abdomen นะคะก็คือตรวจมันทั้งหมดเลยแล้วก็มีเรื่องของหัวใจไม่ใช่แค่ อี เค จี แต่ให้ทำ Echo นะสี่นะถ้าอายุแบบสี่สิบห้า ห้าสิบก็ควรจะทำอย่างน้อยสักครั้งนะคะอันนี้ตรวจการทำงานของหัวใจมันจะละเอียดกว่า อี เค จี ที่เราวัดเป็นกราฟนี่คือ Echo นะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ตรวจละเอียดแต่ก็แนะนำนะตรวจ Exercise Stress Test หรือว่าไอตัว อี เอส ที แบบนี้นะอ่ะเป็นอันที่ห้าก็จะเหมาะสำหรับคนที่ร่างกายแบบวิ่งได้ออกกำลังกายหนักได้แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งไม่ได้ก็ไปทำเฉพาะ Echo ก็พอก็คือคนที่ทำ Exercise Stress Test แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องทำ Echo ใช่ไหมเพราะว่าใน Exercise Stress Test มันก็ต้องใช้เครื่อง Echo อยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่มากกว่าแค่นอน Echo ธรรมดา นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าในวัยสัก สี่ห้าสิบ หมอว่าไปทำ exercise stress test นะสักครั้งดูว่าแบบร่างกายเราฟิตไหมมีความผิดปกติอะไรในช่วงระหว่างที่ออกกำลังกายหนักๆหรือเปล่ามันจะโผล่ตอนนั้นแล้วก็อีกอันนึงนะคะข้อที่หกก็คือตัว ซี เอ ซี นะมันเป็นตัวเขาย่อมาจากเรื่องของ coronary coronary ก็คือหลอดเลือดหัวใจนะ artery calcium scan คือหลักการมันก็คือว่ามันเป็นการตรวจหาหลักฐานของภาวะหลอดเลือดแดงหัวใจแข็งการที่หลอดเลือดแดงแข็งเนี่ยมันจะมีผลมาจากการอักเสบเรื้อรังนะร่วมกับภาวะหลอดเลือดแดงเสื่อมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกว่าจะเจอมันก็จะต้องเสื่อมมาประมาณอย่างน้อยสองปีพวกนี้มันก็จะมีแคลเซียมหินปูนมาเกาะที่บริเวณผนังหลอดเลือดนะคะเกิดจากอะไรบ้างเกิดจากโรคเบาหวานโรคความดันสูงโรคไขมันในเลือดสูงเกิดจากคนสูบบุหรี่คนอ้วนลงพุงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีภาวะอ้วนลงพุงหรือเป็นกรรมพันธุ์ได้นะคะมันก็จะทำให้หลอดเลือดแข็งขึ้นซึ่งเวลาที่แคลเซียมมาเกาะที่หลอดเลือดเนี่ยมันก็จะมาเกาะตรงนี้อันนี้คือภาพตัดขวางใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าเป็นภาพตามยาวเนี่ยนะเวลาที่มันมาเกาะมันก็จะเกาะเป็นเส้นแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตัดชึบมันก็จะเห็นเป็นแบบขีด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 แบบนี้นะคะมันจะทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเสียสมมติว่าหลอดเลือดมันแข็งแล้วหัวใจก็จะทำงานหนักมากขึ้นเพื่อที่จะบีบไล่เลือดใช่ไหมเพราะปกติเวลาหัวใจเราบีบตัวเนี่ยหลอดเลือดมันก็ต้องขยายแล้วบีบช่วยหัวใจบีบไล่เลือดเนี่ยถ้าเกิดว่าหลอดเลือดมันแข็งปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้หัวใจทำงานหนักก็จะเสี่ยงต่อโรคหัวใจหลายๆอย่างพวกนี้ทำให้ความยืดหยุ่นหลอดเลือดเสียมีผลในเรื่องของการตีบของหลอดเลือดด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะสามารถที่จะบอกได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีภาวะการอักเสบของหลอดเลือดเรื้อรังมานานแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราไปตรวจนะคะมันก็จะเห็นเป็นแบบจุดขาวๆเกาะอยู่บริเวณหลอดเลือดหัวใจซึ่งถ้าเกิดว่าปกติหลอดเลือดเนี่ยแคลเซียมสกอร์มันจะต้องเท่ากับศูนย์ถ้าไลฟ์สไตล์เราไม่ได้เปลี่ยนแล้วผลตรวจปกติไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องตรวจบ่อยๆก็ได้เพราะว่ามันเป็นการตรวจของการอักเสบเรื้อรัง สองถึงห้า ปีการที่แบบเราตรวจหาพวกคราบหินปูนในผนังหลอดเลือดเนี่ยนะคือถ้าแบบเราพบว่ามันหนามันจะทำให้หลอดเลือดหัวใจมันตีบลงได้แล้วก็วิธีนี้ทำไมหมอถึงเชียร์ให้ทุกคนไปตรวจเพราะว่าตัว ซี เอ ซี เนี่ยมันเป็นการตรวจเบื้องต้นที่ง่ายไม่ต้องฉีดสีแล้วไม่อันตรายและใช้เวลาการตรวจเนี่ยแค่ไม่เกินสิบห้านาทีแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงต่อในเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดข้อเสียอยู่อย่างเดียวของมันคือเมื่อก่อนนะมันราคาแพงแต่ว่าไม่กี่วันมาเนี้ยหมอเข้าไป search ดูพวกเราเดี๋ยวนี้การ check up อ่ะราคาแบบน่ารักตะมุตะมิทุกคนต้องไปตรวจนะเวลาที่เราตรวจมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีแคลเซียมหินปูนเกาะหลอดเลือดในปริมาณที่ไม่มากมันจะมีตัวเลขศูนย์ หนึ่งถึงหนึ่งร้ ร้อย แปลว่ามีแคลเซียมเกาะอยู่น้อยแปลว่าความเสี่ยงต่ำดูแลเรื่องอาหารออกกำลังกายก็สามารถจัดการได้หรือเราใช้วิตามิน เค ทู เอ็ม เค เซเว่น จัดการก็ได้หรือถ้าเกิดว่าสกอร์อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสี่ร้อยก็คือมีแคลเซียมเกาะอยู่ในระดับปานกลางแต่ถ้ามากกว่าสี่ร้อยก็คืออาจมีภาวะหลอดเลือดแดงตีบแอบแฝงอยู่มีความเสี่ยงต่อการเกิด heart attack สูงมาก heart attack ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดคือเจ็บหน้าอกแต่ทีนี้ก็คือว่าตัวนี้มันตรวจง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปตรวจปุ๊บมันก็สามารถที่จะแปลผลถ้ามันน้อยเราก็ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตแต่ถ้ามันมากเราก็พิจารณาเรื่องการรักษาได้เลยแถมให้อีกอันหนึ่งอันที่เจ็ดอันนี้ก็คือทำ colonoscopy หรือว่าส่องกล้องนะตรวจลำไส้ใหญ่นะคะตัวนี้ถ้าเกิดผลปกติห้าปีตรวจทีอ่ะข้อแปดในผู้หญิงให้ตรวจ Pap smear นะก็คือตรวจหาเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะอันนี้ถ้าปกติสามปีตรวจทีนะโอเคนะจ๊ะทุกคนวันนี้แปดข้ออันนี้ก็คือที่ควรที่จะตรวจเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะคะเวลาดีประมาณสองทุ่มกับหมอศรินนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ